สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย สรุปข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 26 - 30 กันยายน 2565 วันที่ 26 กันยายน 2565 พนักงานตรวจแรงงาน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย ดำเนินการให้คำปรึกษาปัญหาด้านกฎหมายแรงงานแก่ลูกจ้าง จำนวน 1 ราย ประเภทกิจการสถานพยาบาล วันที่ 27 กันยายน 2565 นายไพรัช พรหมจีน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย มอบหมายให้นางฐิติรัตน์ โพธิ์กลาง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวใกล้รุ่ง ชูศรี นิติกรชำนาญการ ดำเนินการสอบพยานนอกพื้นที่ เพื่อประกอบการพิจารณาวินิจฉัยคำร้อง กรณีนายจ้างค้างจ่ายค่าจ้าง วันที่ 28 กันยายน 2565 นายไพรัช พรหมจีน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย มอบหมายให้นางสาวใกล้รุ่ง ชูศรี นิติกรชำนาญการ เข้าร่วมประชุมชี้แจงเกี่ยวกับกฎหมาย ระเบียบ คำสั่ง และแนวปฏิบัติที่เกี่ยวข้องกับภารกิจการปฏิบัติงานของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และชี้แจงประเด็นข้อหารือการดำเนินการเกี่ยวกับนิติกรรมและสัญญา โดยกลุ่มงานที่ปรึกษากฎหมายนิติกรรมและสัญญาเป็นผู้จัดประชุม ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ Zoom Meeting ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย วันที่ 28 กันยายน 2565 นายไพรัช พรหมจีน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย มอบหมายให้นางสาวสุชาดา ขำอเนก นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เป็นวิทยากรฝึกอบรมหลักสูตร ผู้ปฏิบัติงานระบบไฟฟ้า กฟผ. ประจำปี 2565 เพื่อเป็นการฝึกทบทวนความรู้เกี่ยวกับระบบไฟฟ้าของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค มาตรฐานความปลอดภัยในการปฏิบัติงาน ให้สามารถปฏิบัติงานได้อย่างปลอดภัย วันที่ 28 กันยายน 2565 นายไพรัช พรหมจีน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการการขับเคลื่อนแผนพัฒนากำลังคนจังหวัดสุโขทัย เพื่อขับเคลื่อนแผนพัฒนากำลังคนระดับจังหวัดให้เป็นรูปธรรมและเป็นไปในทิศทางเดียวกัน และสัมฤทธิ์ผล ณ ห้องประชุมสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดสุโขทัย ตำบลสามเรือน อำเภอศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัยด้วยนะคะ